ก้มทีใจพี่สั่นดิวนุ่งสั้นจู่คว้านลึกฉลองวันเกิดพี่ไผ่ตามคุมแซ่บสุดในสามโลกกับชุดวันเกิดฉลองอายุครบ 27 ปีของนางร้ายสุดสวยดิวอริสราที่ทั้งสั้นทั้งควานลึกพร้อมแก๊งเพื่อนฉลองวันเกิดอย่างสุดเหวี่ยงเมื่อคืนที่ผ่านมาสมกับเป็นนางร้ายสุดแซ่บเมื่อสาวดิวอริสราทองบริสุทธิ์ที่จัดปาร์ตี้วันเกิดฉลองอายุครบ 27 ปีไปเมื่อคืนวานนี้ขอบอกว่าวันเกิดปีนี้ของสาวดิวแซ่บจริงอะไรจริงเพราะเจ้าของวันเกิดจัดเต็มมาในชุดสีเงินระยิบระยับแถมความสั้นเล่นเอานั่งไม่ได้ด้านหน้ายังผ่าลึกส่วนข้างหลังก็โชว์ความนวลเนียนของผิวขาวๆของเจ้าของวันเกิดส่วนแขกในงานแต่ละคนก็จัดเต็มกันไม่แพ้เจ้าของวันเกิดเช่นกันมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งเพื่อเป็นเกียรติให้กับเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นคริสหอวังไออภิสดาตู่ปิยวดีพลอยพิษกวางวันปิยะแนทอนิพรรัศมีแขและอื่นๆที่มาร่วมฉลองวันเกิดและแม้งานนี้สาวดิวและหนุ่มไผ่จะไม่ได้ลงรูปคู่กันในงานแต่งานนี้หนุ่มไผ่ก็มานะจ๊ะมาลุ้นกันว่าวันเกิดปีนี้สาวดิวจะได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดจากหนุ่มไผ่แต่ที่แต่ต้องเลิศหรูสมฐานะแน่นอนและทางบันเทิงออนไลน์ก็อวยพรวันเกิดให้สาวดิวมีความสุขมากๆนะคะ